ท้ายพวกเรามาอยู่ตรงนี้เพื่อแสดงจุดยืน บอกว่ากูไม่เอาเผด็จการและกูไม่เอาพวกสวไอ้สัส
เจอพอดีเลย เจอหมาเสื้อแดงพอดีเลย ขอบคุณจีโบตบมือให้กับจีโบ โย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 สว สว สว Respect my vote ลืมเลยลืมเลยลืมเลยซ้อมทำไมแทบตาย Respect my vote Respect my vote ถ้าไม่โหวตก็ออกไป ขออีกรอบครับ Respect my vote Respect my vote สว สว ผมกำลังซักซ้อมเพราะบางคนเริ่มง่วงนอนก็เลยต้องเปิดเพลงแล้วก็ลองเล่นคำครับ อ่ะซ้อมกันซ้อมกันสว สว Respect my vote Respect my vote ตบมือให้กับตัวเองนะครับพวกเราครับซ้อมก่อนซ้อมก่อน เอาละครับก็ ถ้าใครมีอะไรกำหนดการอะไรจะให้ผมประชาสัมพันธ์นะครับ สามารถประชาสัมพันธ์ได้นะครับส่งมาได้ส่งมาได้นะครับ พี่น้องครับ โอ้โห มาเต็มเลยควย สวนะครับ พี่สมยศอะไรนะครับ อ๋อจะประชาสัมพันธ์งานวันที่18นะครับ
วันที่ 18 นะครับ เดือนกรกฎาคม เวลา 11.00 น. นะครับ กลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยจะไปยื่นหนังสือคัดค้านศาลรัฐธรรมนูญกรณีรับคำร้อง เพื่อตัดสิทธิ์พิธา นะครับ แล้วก็คัดค้านคำร้องกรณีที่ ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยนะครับว่า การแก้ไขมาตรา 112 เป็นการล้มล้างการปกครองนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ วันอังคารนี้ 11.00 น. ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ อาคาร A ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะครับ ขอบคุณครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ เพราะว่ายังมีปัญหากับศาลรัฐธรรมนูญจะยุบพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ ถ้าพวกเราอยู่เฉย ก็จะมีเหตุเช่นนี้เกิดขึ้นดังนั้นกลุ่ม 24 ของเราก็จะไปยื่นหนังสือคัดค้านนะครับ แล้วก็ยังมีการกล่าวหาด้วยนะครับว่ามีพฤติกรรมของสว และก็ องค์กรอิสระที่มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองด้วยนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านไปที่ ศาลรัฐธรรมนูญเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับการประชาสัมพันธ์ของพี่สมยศนะครับวันที่ 18 พี่สมยศนะครับเดี๋ยวพี่สมยศอาจจะขึ้นมาเน้นย้ำอีกทีหนึ่งของกลุ่ม 24 มิถุนาครับแล้วก็ที่แน่นอนครับพี่น้องครับการเคลื่อนไหวตอนนี้เริ่มมีหลากหลายกลุ่มแล้วนะครับที่ประกาศในการขับเคลื่อนครั้งนี้ครับเราอีกไม่นานเราคงจะได้เห็นภาพการเคลื่อนไหวหลากหลายกลุ่มเหมือนตอนปี 63 และ 64 ใช่ไหมครับพี่น้องครับ จำได้ไหมครับก่อนที่เหตุการณ์ปี 63 และ 64 จะเกิดขึ้นก็เหมือนกับเราณวันนี้แหละครับใช่ไหมครับพี่น้องครับ เริ่มจากกลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 กลุ่มแล้วก็จะกลายเป็นดอกไม้แห่งการคัดค้านเผด็จการกระจายไปทั่วนะครับเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวทีมงานนะครับกำลังประสานงานกับทีมรถเครื่องเสียงอีกคันหนึ่งนะครับ ขอฝากธงหน่อยครับทีมจุลุแก๊สหน่อยครับจุลุแก๊ส ทีมจุลุแก๊สหน่อยครับเอาธงดีเด่นเลย ธงนี้หายากครับรุ่นแรกครับ เอาไปปักหน่อยครับ ย้ายหานะครับรุ่นแรกครับลงคาถาอาคมไว้แล้วครับ นะครับ พี่น้องเอ้ย ร้อนไหมจ๊ะ ร้อนไหมจ๊ะ ร้อนไหม โอ้โหสุดยอด ทีมงานครับแม่แม่พ่อพ่อเราบอกว่าไม่ร้อนครับอีกสัก3 ชั่วโมงยืนตรงนี้ครับ <laughs> นะครับ สักครู่นะครับใจเย็นๆกันนะครู่นะครับ ฝนจะตกไหมครับ ถ้าฝนตกกลัวไหมครับ ถ้าฝนตกเราเล่นน้ำฝนด้วยกันเลยนะ นะครับ สักครู่หนึ่งครับพี่น้องครับ ถ้าเราสังเกตให้ดี กองทัพบกเนี่ยผู้แทนเหล่าทัพต่างๆไม่ว่าจะเป็นทัพเรือทัพบกทัพอากาศหรือแม้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติบุคคลเหล่านี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นสว โดยที่พวกเขาไม่ได้รับ